เพราะรถหนึ่งคันไม่ได้ทำมาเพื่อคนทุกคน สวัสดีครับ KSL RidingSkill ครับ วันนี้เราอยู่กับ GPX Tuscany หนึ่งห้าศูนย์ ครับ Tuscany มันเป็นชื่อที่เราน่าจะได้ยินบ่อยครั้งขึ้นแล้วนะครับ เพราะว่าทางด้านของรถจักรยานยนต์ยี่ห้อ GPX นะครับ ได้นำจำหน่ายนะครับ รถจักรยานยนต์ที่มีความน่าสนใจในตัวเองนะครับ เป็นรถที่เรียกได้ว่าเป็นระดับแมสของประเทศไทย ก็คือเป็นรถที่ใช้งานได้อย่างกว้างขวางนะครับ เป็นรถคันแรกประจำครอบครัวก่อนเลยก็สามารถเป็นได้นะครับ มันคือไซส์ที่ทุกคนในบ้านขี่ได้พูดง่ายๆนะครับ แล้วก็ GPX นำเสนอในชื่อของอาถ้าอ่านตรงตัวเป็นภาษาอังกฤษนะ ตามสไตล์ไทยๆก็จะอ่านว่า Tuscany นะครับ Tuscany หนึ่งห้าศูนย์ หนึ่งห้าศูนย์ คือ ซี ซี ของรถนะครับ คือกำลังของเครื่องยนต์นั่นเองนะครับอ่ะวันนี้ KSL RidingSkill นะครับ ได้โอกาสในการนำเจ้า Tuscany เนี่ยมาทดลองขับขี่ แล้วก็บอกเล่าถึง อ่า feeling และก็ความรู้สึกที่ได้รับให้เพื่อนๆ แฟนๆ ได้ติดตามกันนะครับสำสำหรับใครที่สนใจรุ่นนี้อยู่นะครับ ลองฟังลองดูเพื่อประกอบการตัดสินใจในการเลือกใช้กันนะครับ ก่อนจะเข้าเนื้อหานะครับ ขออนุญาตฝากนะครับทุกท่านที่ติดตามไม่ว่าจะเป็นใหม่เก่านะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ด้วยการกด Subscribe ครับ ติดตามทาง YouTube เอาไว้นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันนะครับ เพื่อที่จะได้เป็นการสนับสนุนการทำงานของ KSL RidingSkill นะครับ มาที่ Tuscany หนึ่งห้าศูนย์ ครับผม เป็นรถจักรยานยนต์ขนาดขนาดเล็ก ผมบอกว่าขนาดเล็กนะ เพราะว่าดูจากไซส์นี่นี่ผมสูง หนึ่งร้อยหกสิบหก ผมยืนเทียบให้ดูเลยว่าไซส์ของเขาเนี่ยไม่ได้ใหญ่โตนะครับ แต่ว่ามีดีไซน์ที่เป็นลักษณะของการประยุกต์ จะเก่าก็ไม่เก่า มีลายเส้นที่เป็น shape ของยุคใหม่ใส่เข้าไปด้วย มันทำให้เกิดความน่าสนใจในดีไซน์ของตัวนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยดูรายละเอียดกันนะ อันนี้เดี๋ยวมารู้จักกันคร่าวๆก่อนว่าเจ้า Tuscany หนึ่งห้าศูนย์เนี่ยเขาให้อะไรมาบ้างนะครับ ว่ากันก่อนเรื่องของกำลังนะครับ เครื่องยนต์ก็จะเป็น สี่ จังหวะนะครับ แล้วก็ ซี ซี เนี่ยปริมาตรจริงจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดหก ซี ซี เกือบเต็มเหมือนกันนะ เป็นแบบระบายความร้อนด้วยอากาศนะครับ ขับเคลื่อนด้วยสายพาน ฉะนั้นความจุกจิกในการดูแลรักษาของผู้เป็นเจ้าของเนี่ยก็ก็ตัดทิ้งไว้ได้เลย ไม่ต้องมาคอยอดูเรื่องของน้ำหล่อเย็นมีเรื่องเดียวคือน้ำมันเครื่อง ในส่วนของตัวรถที่น่าสนใจเนี่ยจะมีอะไรอีกบ้างนะครับ ก็จะมีเรื่องของอาระบบเบรกนะครับ ซึ่งเป็นเบรกแบบ ซี บี เอส นะครับ มันเป็น combine ที่ไม่ใช่กลไกนะ ไม่ใช่การโยงสายสลิงดึงจากปั๊มไปหาอีกปั๊มนะครับ แต่เป็น combine ด้วยแรงดันของน้ำมัน ซึ่งอันเนี้ยเป็น อีกจุดหนึ่งที่ผมคิดว่ามันเด่นมากนะครับใน Tuscany หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ นอกจากนั้นก็จะมีเรื่องของระบบไฟที่เป็น Full แอล อี ดี รอบคันนะครับ แล้วก็เรื่องของการใช้งานที่สะดวก นะครับ จากอุปกรณ์ที่ให้มาในรถ และขนาดที่ไม่ใหญ่ การทำความเร็วที่ไม่น้อยหน้าใครบอกไว้เลย เริ่มจากการ เดินดูรอบคันก่อนแล้วกันนะ ว่ามันมีอะไรยังไงบ้างนะครับ ในส่วนของด้านหน้ารถเนี่ยจากที่เห็นนะครับก็จะเป็นโคมไฟหน้านะครับ ไฟหน้านี่ก็จะเป็นขนาดใหญ่แล้วก็จะเป็น แอล อี ดี หมดแล้วนะครับ ไฟสีขาวนวลมาเลยนะครับ ตามลงมานะครับก็จะเป็นโช้คอัพหน้านะครับแบบ telescopic นะครับ ซึ่งมีขนาดไม่ใหญ่และระยะยุบไม่เยอะนะครับ แกนล้ออยู่ด้านหลังของแนว โช้คอัพ อันนี้มีความน่าสนใจและมีผลต่อการขับขี่ที่ท่านจะได้ทราบในระดับต่อไปนะครับ สายไมล์วัดรอบยังเป็นแบบ manual นะครับ เป็นสายอยู่แล้วก็ยางนะครับ ยางนี่ให้มา จุใจมากเลยทั้งหน้าและหลัง เริ่มจากยางหน้าก่อน หนึ่งร้อยสิบทับเจ็ดสิบ สิบสอง นิ้วแบบ tubeless นะครับ ตัวนี้ให้ยางเป็นของยี่ห้อ เฮงชินไทย ถ้าผมออกเสียงผิดไปอย่าว่ากันนะ <laughs> ยี่ห้อไม่คุ้นเลยจริงๆนะครับ แต่ว่าดูจากลายยางแล้วก็เท่าที่สัมผัสดูเนื้อยางนี่ เป็นเกรด ดีนะครับ ไม่ใช่ยางราคาถูกแน่นอน มันรวมถึง feeling การขับขี่ที่ผมสัมผัสได้ด้วย grip แฮนด์ไม่ใหญ่นะครับ เป็นลักษณะ grip เล็ก และก็ยาวพอสมควร กระจกมองข้างทรงกลมนะครับ มาด้านคอนโซลหน่อยนึงนะครับ ก็จะเป็นเรือนไมล์นะครับ เรือนไมล์ก็จะเป็น แอล ซี ดี นะครับ มีปุ่มกดแล้วก็เซตได้นะครับมาดูเรื่องของเรือนไมล์ครับสำหรับตัว Tuscany นะครับกุญแจที่เป็น smart key ก็จะหน้าตาอย่างนี้นะครับ อ่ะอันนี้พอกุญแจอยู่กับผู้ขี่แล้วอยู่ในระยะสัญญาณนะครับ เราก็จะกดนะครับ เราก็จะกด ตัวลูกบิดข้างล่างนี้ตึ้งให้มาหากัน มันก็จะมีแสงเรืองมาแล้วก็บิดขวาปึ้งมาแล้ว หน้าจอมาแล้ววิ่งติ้วติ้วติ้วเลยนะครับ มีอะไรบ้างให้เราดูนะครับอ่ะจากหน้าจอนี้ standard ก่อนเลยแล้วกันจอใหญ่ด้านล่างนะครับ ล่างสุดเลยก็จะเป็นตัวมิเตอร์ความเร็วนะครับ กิโลเมตรต่อชั่วโมง คุ้นเคยกันดี ด้านซ้ายนะก็จะเป็นระดับของน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ส่วนแถวด้านบนเนี่ยก็จะมีตัวนาฬิกาก่อนเลย ครับนาฬิกาแล้วก็จะมีตัวโวลต์แบตเตอรี่นะครับ อันนี้สำคัญรถหัวฉีดนะ แล้วก็ตัวมิเตอร์นะครับ ตอนนี้ผมตั้งทริปเอาไว้ผมอยู่กับเขามา หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดห้า กิโลเมตรแล้วนะครับ ซึ่งก็จะมีการปรับเปลี่ยนได้นะครับ จากโหมดตรงนี้นะ เอาแบบพื้นฐานง่ายๆไปก่อนนะ กดโหมดมาที่ oil ครับ ปึ้งกดมาอีกทีนึงนะครับ โอ ดี โอ ครับระยะทางรวมครับ สามร้อยเจ็ดสิบสี่ กิโลนะครับ แล้วก็กลับมาที่ทริปครับ สรุปว่ามีทริปเดียวนะ มีทริปเดียวนะครับ ถ้าเราต้องการลบทริปเราก็กดเซตตรงนี้นะครับ แล้วก็นาฬิกา ส่วนแถวบนนะครับ แถวบนก็จะเป็นสัญลักษณ์ไฟเรืองแสงเตือนนะครับ อันนี้มีไฟเลี้ยวซ้าย ไฟเลี้ยวขวาอยู่คนละฝั่งนะครับ ไฟสูงนะครับ อันนี้ไฟเตือนเครื่องยนต์ผิดปกตินี่เขาจะเช็คทุกครั้งเวลาเปิด พอสตาร์ทเครื่องเขาจะดับลงไปนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของ oil check นะครับอุ้ยเตือนน้ำมันเครื่องด้วยอ่ะ มีเตือนทั้งมีทั้งทริปให้แล้วก็มีน้ำมันเครื่อง แล้วก็มีตัวไฟที่บนหน้าจอให้ด้วยอ่ะอีกอันนึง อันนี้ก็คือสัญลักษณ์ของการเตือนน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ เป็นรูปน้ำมันเชื้อเพลิงขึ้นมา มันก็จะทำงานควบคู่กันกับมิเตอร์ตรงนี้แหละ มีทั้งสองอันเลย เออ ดีเหมือนกันเนาะ นะครับ สวิตช์ด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีตัวไฟสูงไฟต่ำไม่มีไฟพาร์ทนะครับ มีสวิตช์แตรแล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับ อยู่ในตำแหน่งที่ใช้งานได้นะครับ ได้ดีเลยแหละ แล้วก็ด้านขวาไม่มีอะไรเยอะครับ ปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์อย่างเดียวเลยเดี่ยวๆนะครับ ต่อมาที่ด้านล่างนะครับ ตัวนี้กุญแจกุญแจเนี่ยสำหรับ GPX Tuscany หนึ่งห้าศูนย์ เนี่ย เขาจะมีขายอยู่สองรุ่นนะครับสองราคานะครับ มันต่างกันตรงนี้แหละ ตรงกุญแจที่เป็นกุญแจธรรมดากับกุญแจแบบ keyless นะครับ Smart Key แล้วตัวนี้ Smart Key เนี่ยเราสามารถจะใช้พกติดตัวผู้ขับขี่ แล้วทักทายเขาด้วยการกดที่ลูกบิดบนตัวรถได้เลยนะครับนะครับ ก็จะสามารถ run ระบบได้ อันนี้คือเป็นอะไรที่สะดวกมากนะครับไหนๆพูดถึงตรงนี้แล้วนะครับ ตัวลูกบิดเนี่ยที่กุญแจก็จะมีทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็จะมี เปิด นะครับ เปิดเปิดเนี่ยเปิดตั้งแต่หมุนบิดมาปุ๊บเนี่ย นะครับ เปิดสวิตช์ ignition นะครับ พร้อมสำหรับการสตาร์ทเครื่อง แล้วก็เปิดอีกนะครับ หมุนขวาไปจะมีสัญลักษณ์รูปปั๊มน้ำมัน บิดขวาปึ้งนะครับ ฝาถังน้ำมันจะเปิดนะครับ ที่เติมน้ำมันจะอยู่ด้านซ้ายมือ เปิดอะไรอีก เปิดเบาะนะครับ เปิดเบาะก็ บิด ด้านซ้ายนะฝาน้ำมันบิดขวา แต่ว่าเปิดเบาะบิดซ้ายนะครับ บิดซ้ายปึ๊กจะได้ยินเราจะได้ยินเสียงปึ๊กนะครับ ดัง นะเปิดเบาะ นะครับ ก็จะเจอกับ ช่องเก็บของขนาดใหญ่นะครับ แต่ผมผมลองสวมหมวกกันน็อกใบนี้ลงไปเนี่ยมันมันรู้สึกว่าจะจะไม่พอนะ มันจะใหญ่ไปนิดนึงสำหรับหมวกไซส์นี้ นะครับ ก็จะเป็นห้องโอ้เนี่ยยาวจากนี่ถึงนี่เลย นะครับ ยาวเกือบสุด เบาะนั่งเลยทีเดียวสำหรับช่องเก็บของใต้เบาะ นะครับ ให้มาเยอะให้มาเยอะแล้วลึกด้วยนี่ดูนี่ความลึกนะ เนี่ยผมเอาเอามือเท้าลงไป ดูนะ ลึกขนาดไหนนะครับ ปิดเบาะก็ ธรรมดาปกตินะครับ แล้วก็ล็อกคอล็อกคอก็ตรงนี้นะครับ ก็คือกดแล้วก็บิดหมุนไปทางด้านซ้ายนะครับ ตัวนี้หน้าคอนโซลก็ยังมีอะไรให้ให้ใช้งานอีกก็คือตัวนี้ตัวตะขอสามารถพับเก็บได้นะครับ แล้วก็วัสดุก็จะเป็นพลาสติกนะครับ เกี่ยวแบบไม่มีหลุดนะครับ ล็อกเป็นวงกลมเลย ตัวนี้รับน้ำหนักได้หนึ่งกิโลกรัมนะครับ ส่วนใต้เบาะจุของเขาบอกว่าได้ประมาณสิบกิโลกรัมนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นฝาปิดอย่าไปยุ่งกับมันนะ จริงๆแล้วมันเป็นที่ไอตัวเลขตัวถัง นะครับ ใช้สำหรับเวลาติดต่อเอกสารเท่านั้นนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับ user ผู้ใช้งานแต่อย่างใดนะครับ อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือตรงนี้ มันจะมีสัญลักษณ์รูป ยู เอส บี เนี่ยนะครับ มันจะเป็นยางปิดอะดึงออกมาปุ๊บเนี่ยเราจะเจอเป็น power outlet power outlet ตัวนี้จะเป็น ยู เอส บี นะครับ ที่วางเท้านะครับ ตัวนี้เกือบราบนะ เกือบราบนะ มีแนวคานกลาง ยกสูงขึ้นมานิดหนึ่งกว้างมาก สองฝั่งกว้างแต่ไม่ยาวนะ สไลด์หน้าหลังไม่ค่อยได้เท่าไหร่ แต่ว่าแนวกว้างกับการข้ามขึ้นข้ามลงของคนขี่เนี่ยสะดวกมากนะครับ ตัวพักเท้าหลัง พักเท้าหลังอันนี้น่าสนใจกลางด้วยการกดเข้าไปนะครับ ขออนุญาตใช้เท้าส้นกดปึ๊กเนี่ยแต่เวลาพับเก็บนะครับ พับเก็บเนี่ย มันจะใช้แรงอย่างเดียวไม่ได้นะ มันมีการเกี่ยวกลับที่ เบาๆอ่ะ ใช้สัมผัสที่เบาๆอ่ะ เกี่ยวกับ เดี๋ยวผมใช้มือแล้วกันนะ ถ้าเราดันไปสุด มันไม่ล็อกนะครับ ดันไปสุดไม่ล็อกนะครับ ดันไปแล้วฟังเสียงครับเบาๆครับ มันจะมีเสียงให้ได้ยิน เนี่ยแก๊กเนี่ยอยู่แล้ว แค่นี้เอง บาร์ท้ายนะครับ บาร์ท้ายก็จะเป็นตัว จับที่ดูดูไม่หวือหวา ดูเรียบง่ายนะครับ แต่น่าจะใช้งานได้ดีกว้างด้วย ไม่ว่าจะใช้มือจับหรือรัดของ ไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายก็จะเป็นขนาดใหญ่เลย สว่างมาก ส่วนอีกอันหนึ่งที่ผมว่ามันกิ๊บเก๋ดีก็คือไฟเลี้ยว ออกแบบมาได้แบบว่า ว้าว เฮ้ย เท่อะมันดูเท่อะมันไม่ได้ดูคลาสสิกแบบโบราณอย่างที่ผมบอกว่าดีไซน์มันเป็นลักษณะของการประยุกต์และผสมผสานนะครับ นี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยวแบบที่ ออกแบบได้สวยงามแล้วก็ฝังอยู่ในตัวรถเลย ไม่มียื่นออกมานะ ฝั่งนี้เราก็จะเห็นว่าก็จะมีแนวท่อไอเสียออกมานี่ เราจะเห็นกังหันบางใบพัดระบายความร้อนของเครื่องยนต์นะครับ ด้านขวานะครับ ช่องเติมน้ำมันก็อยู่นี่นะครับ น้ำมันเครื่องใช้ ศูนย์จุดแปด ลิตร ตัวโช้คอัพหลังก็ โอ้โห น่ารัก <laughs> มินิมากนะครับ ขนาดเล็ก แต่ใช้งานผมว่ามัน work นะ เอาจริงๆมันทรงตัวได้ดี แล้วก็เป็นโช้คที่ไม่สามารถปรับระดับความแข็งได้นะครับ ยาง ยางหลังก็จะเป็น สิบสอง นิ้วเท่ากันกับ ข้างหน้านะ วงล้อเนี่ยเท่ากัน แต่ว่าขนาดของยางเนี่ยจะเพิ่มเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบทับเจ็ดสิบ และเป็นยี่ห้อเดียวกันกับข้างหน้านะครับ อีกด้านหนึ่ง ในฝั่งเครื่องยนต์ก็ เป็น pattern มาตรฐานนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นห้องสายพาน ด้านบนก็จะเป็นกรองอากาศนะครับ มาดูเรื่องของ riding position กันก่อนดีกว่า อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองขึ้นมานั่งให้ดูนะครับ ที่ตัวรถนะครับ อันนี้คือรถจอดบนพื้นหลวมนิดนึง ผมล้อสองข้างเนี่ยมันก็มันก็อยู่บนพื้นแล้วแหละ ขนาดของตัวรถเนี่ย สั้น แฮนด์สูง แต่เบาะต่ำ ผมสูง หนึ่งร้อยหกสิบหก ผมนั่งหัวเบาะนะ ยืนเวลาจอดรถเนี่ย อยู่ที่หัวเบาะเนี่ย สองเท้าผมได้เต็มอ่ะ เป็นรถที่คนสูงน้อย ไม่ควรมองข้าม แล้วเวลาที่ เราขับขี่เป็นยังไงนะครับ ปึ้งเท้าวางขึ้นมาสองข้างนะครับ คือถ้าเรานั่งหัวเบาะเนี่ยเข่าผมเห็นไหมแทบจะชนคอนโซลเลยนะ เอาจริงๆคือถ้าผมเช็ค เช็คระยะการนั่งปกติผมนะอ่าเดี๋ยวเช็คให้ดูปุ๊บยืนขึ้นนะครับ แล้วนั่งลงตรงๆนะครับ ถ้านั่งผมจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ก็เหลือเยอะนะ ได้นะ เบาะกว้างมาก เบาะกว้างมาก แล้วก็เป็นฟองน้ำที่ออกนุ่มนะครับ นุ่มแบบยุบนะ นะครับ ไม่ได้ตึง เวลาที่ขี่จริงๆเนี่ยเอาจริงๆนะคือถ้าจะเปลี่ยนท่าการขี่บ้าง อันนี้คือตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดหลายคนชอบสบายจะสไลด์ตัวไปข้างหลังเนี่ย คือเชฟของเบาะเนี่ย มันจะเป็นฟองน้ำลักษณะไหลลงนิดนึงนะ มันจะไหลลงมาอย่างเงี้ยมันมันจะพยายามพยายามให้คนขี่เนี่ยไหลลงมาอยู่แถวๆนี้นะครับ ซึ่งเป็นน่าจะเป็นตำแหน่งตำแหน่งรองรับของเขาอะนะครับ มันก็เลยจะรู้สึกแบบเออคือถ้าเราจะขี่อยู่ข้างหลังเนี่ยมันจะต้องยันยันขารับไว้นิดนึง ยันตัวรับไว้นิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับพอไหลลงมาถึงตำแหน่งของเขามันก็ก็ยังนั่งสบายอยู่นะครับ จากมุมนี้เราเห็นอะไรบ้าง กระจกมองข้าง เป็นกระจกทรงทรงคลาสสิกอ่าเนี่ยที่ผมบอกว่ามันผสมผสานอยู่เยอะ เป็นกระจกทรงคลาสสิกนะครับ แล้วก็กระจกตัวบานกระจกนี่เป็นทรงกลม ก้านโครเมียมสวยมากนะครับ แต่ว่าก็นั่นแหละมันก็จะได้รับแรงสั่นสะเทือนจาก ตัวรถพอสมควรนะครับ มุมมองดีมาก เพราะอะไร เพราะว่าก้านเขาเขากางออกมาเลยไหล่อะฉะนั้นเนี่ยแขนเราไหล่เราจะบังกระจกน้อย แล้วก็ด้วยความที่แฮนด์มันอยู่สูงเนาะ มันก็จะมองผ่านเหมือนมองผ่านไหล่ตัวเราเองได้ มุมมองกระจกดี แต่ความสั่นสะเทือนก็จะมีตามความเร็วตามรอบเครื่องยนต์ที่ใช้นะครับ มือเบรกนะครับสองข้าง อยู่ ไม่ไกลมาก แต่แต่เวลาใช้งานจริงนะ ด้วยความที่เขาเป็นดิสเบรกทั้งล้อหน้าและล้อหลังนะครับ มันทำให้ระยะในการดึงของมือเบรกเนี่ย น้อย นะครับ มือเบรกเบรกหน้าจะดึงเข้ามา ได้เยอะกว่าเบรกหลัง และที่ผมบอกว่ามันเป็น ซี บี เอส เป็น Combined Brake เนี่ย มันก็มีผลตรงนี้ด้วย เพราะว่าเวลาที่เรา ใช้เบรกหลังเนี่ยเขาจะแชร์แรงดันของน้ำมันเนี่ยมาทำให้เบรกหน้าทำงานด้วย แต่ถ้าเราใช้เบรกหน้าอย่างเดียวเบรกหลังจะไม่ทำงานช่วยนะครับ ฉะนั้น ข้อแนะนำในการใช้เบรกของ Tuscany หนึ่งห้าศูนย์ ก็คือคว้าเบรกหลังไว้ก่อน และเท่าที่ผมได้ลองดู มันให้ feeling การเบรกที่ยอดเยี่ยม ยางที่ให้มาผมบอกว่ามันเป็นยางที่ไม่ใช่ของเตะต่ำอ่ะ ฉะนั้นพอได้เบรกที่ดียางที่ยึดเกาะ แล้วรถเนี่ยน้ำหนักตัวไม่เยอะ ฐานล้อไม่ยาว แล้วก็จุดศูนย์ถ่วงต่ำ มันทำให้การใช้เบรกเนี่ยมั่นคงและมั่นใจได้มาก จริงๆ อันนี้ confirm ตัวกุญแจนะที่เบ้าเนี่ยเวลาเราเปิดสวิตช์ปุ๊บเนี่ยตอนนี้กลางวันมันมองไม่เห็น แต่ถ้ากลางคืนจะเห็นเลยมันจะมีไฟ เรืองแสงออกมาเลยให้เราเห็นเลยว่าตำแหน่งไหนอยู่อะไรเอออันนี้อันนี้ก็เป็นลูกเล่นของความสวยงามแล้วก็ทันสมัยได้ดีอีกอย่างหนึ่งเลยผมชอบ อ่ะเรามาต่อกันที่ ความรู้สึกในการขับขี่กันแล้วกันนะครับ Tuscany หนึ่งห้าศูนย์เป็นรถที่มีน้ำหนักตัวไม่เยอะ แล้วก็มีความคล่องตัวในการจับ ดีมาก นะครับ รวมไปถึงการเข็นการยกขึ้นขาตั้งกลางซึ่งล้อเขาจะลอยจากพื้นไม่สูงหรอกนะครับมันง่ายมันเบา และ ตัวรถที่มันไม่ได้ยาวมันทำให้ให้ให้สะดวกมากนะครับบาร์ท้ายก็จับสะดวก handle ก็ไม่ได้ไกลมากน้ำหนักรถก็ไม่ได้เยอะอันเนี้ยเป็น จุดหนึ่งที่ น่าพิจารณาสำหรับคนที่อยากได้รถ พิกัดเบาเอาไว้ใช้นอกจากการจับจูงที่ดีแล้วเนี่ยเรื่องของการขับขี่ เขาทรงตัวได้ดีมากๆนะ จากตัวรถตรงเนี้ย เราอาจจะเห็นได้ด้วยสายตาเลยว่ามุมของ หน้ารถเนี่ย มัน เอียงลงมาค่อนข้างจะเยอะ อันนี้น่าจะมีผลด้วยเพราะว่ามันทำให้การทรงตัวของ Tuscany หนึ่งห้าศูนย์เนี่ย ดีเวอร์ ทรงตัวดีมากทั้งในช่วงความเร็วต่ำการเลี้ยวแคบ เลี้ยวแบบ full lock ยังได้เลยง่ายๆเลยนะครับ ผมลองขี่ความเร็วสูงนะครับ top speed ที่ทำได้เนี่ยไม่ธรรมดานะแต่แตะหนึ่งร้อยยี่สิบเหมือนกันนะมันไปได้ขนาดนั้นโดยที่ไม่ปลิวไม่โบกนะครับนิ่งมากนะ ส่วนเรื่องการสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับก็จะเป็นสตาร์ทด้วยมอเตอร์ไฟฟ้านะครับหลังจากนั้น การทำความเร็วก็จะเป็นการตอบสนองแบบมีหน่วงนิดนึง ตามสไตล์ของรถจะเรียกว่ารถอะไรรถที่มันไม่ใช่เน้น performance มากมายเน้นการใช้งานง่ายนะครับเสียง แล้วตามด้วย Active ของตัวรถนะครับ เรื่องของอัตราเร่งมาสมตัวพอตัวไม่แย่นะครับแต่ไม่ได้มาแบบแบบพุ่งพรวด ไม่ต้องระวังมากมือขวาเนี่ยบิดไปก่อนได้ยินเสียงแล้วรถมันจะเดินนะครับ ช่วงแก๊ปแต่ละแต่ละจังหวะที่ผมพูดเนี่ยมันไม่ได้ห่างเลยนะครับขี่ง่ายนุ่มนวลนะครับในขณะที่ เราจะรู้สึกถึง ความสั่นสะเทือนของรถมีบ้างนะครับโดยเฉพาะตอนหน้าแฮนด์เขาจะแบบว่าเขย่าเขย่าไม่ใช่สั่นแบบซ้ายขวานะไม่ได้สั่นแบบเชคแต่เป็นลักษณะของการเขย่า หน้าหลังมากกว่าเป็นการเขย่าเล็กๆที่ความเร็วสูงเลยแปดสิบไปแล้วเนี่ยจะชัดนะครับแต่ถ้าขี่ความเร็วต่ำกว่านั้นขี่ไปขี่ในซอยขี่ซื้อของขี่อะไรอาจจะไม่รู้สึกเลยนะครับถามว่ารบกวนไหมไม่ไม่ถึงขนาดรบกวนไม่แย่นะครับแต่มีให้รู้สึกได้ส่วนด้านท้ายนิ่งมากไม่มีอะไรรบกวนการทรงตัวหรือความมั่นคงด้านท้ายของเขาได้เลยนะครับ สำหรับการหยิบจับเล็กๆน้อยๆนะผมอยู่กับผมไม่นานใช้งานไม่กี่กิโลนะครับก็ ผมว่าก็เป็นรถที่ที่น่าใช้รุ่นหนึ่งนะครับเพราะว่าด้วยดีไซน์ของเขามันก็มันเท่นะ ผมบอกมันมันไม่ใช่รถที่คลาสสิก เป็นรถที่เท่แบบโมเดิร์นไปแล้วนะครับ น้ำหนักไม่เยอะนะครับ มีเทคโนโลยีของหัวฉีดเข้ามาให้ใช้ อันนี้ อันนี้ไม่กินน้ำมันจนกระเป๋าฉีกแน่นอนนะครับ แล้วก็เรื่องของสรีระเขามันน่ารัก มันน่ารัก มัน มันดูเป็นรถที่หยิบฉวยไปใช้งานง่ายๆ ได้ทั้งในชีวิตประจำวัน เป็นรถที่เอาไว้ใช้ระยะสั้นนะครับเป็นและที่น่าสนใจคือราคา ราคาเขาไม่แรงนะครับ มันมี สอง รุ่นครับ เป็นรุ่นที่ใช้กุญแจธรรมดาเขาจะเปิดราคามาที่ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ส่วนคันนี้นะครับก็จะเป็นสีเทาแต่ต้องมาดูตัวจริง จะบอกว่าตัวจริงเนี่ยมันมีเม็ดด้วยนะ แบบเหมือนเกล็ดอะเกล็ดเกล็ดวิบวิบที่ต้องแสงแล้วมันสะท้อนมาเป็นเม็ดนะสวยมาก สีเทา ตัวนี้จะเป็นกุญแจแบบ smart key แหละอ่ะสนใจก็ลองดูที่ตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านท่านนะครับสำหรับ GPX Tuscany หนึ่งห้าศูนย์ ครับ สำหรับวันนี้ก็คงมีมาเล่าให้ฟังเท่านี้สำหรับ Tuscany หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ KSL RidingSkill ขอบคุณสำหรับทุกการรับชมแล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ